เมื่อกี้นี่ตกใจเอาไว้แต่เขาเอาแล้วเขาจะเอาแล้ว
ชัวร์ดูไว้ชัวร์
สวยเพื่อน เมื่อกี้นี่ตกใจเอาไว้แต่กดรถวิลลี่มาพี่วิลลี่
อ๋อไม่เอา
โอ้มึงขับรถผู้ผู้เกี่ยวมาเลยเหรอ
รถกูตกน้ำอ่ะขอขอตังค่าพาสามพันดิใครมีบ้างวะกดให้หน่อยดิ ใครมีค่าพารถสามพันบ้างกดให้หน่อยดิกูไม่มีตังค์เลย
ไอ้บ๊อบว่าอย่าเพิ่งไปจีบีขายอยู่ข้างหน้าเว้ยมันเหลือค่อยไป เดี๋ยวกูโทรบอกให้ซีเรียสมานี่เอง
เฮ้ยมาเต็มเลยเชี่ยเขามาแล้วเขาเอาแล้วเขาจะเอาแล้ว
ชัวร์ดูไว้ชัวร์
ต้องเล่นแล้ว
ไอ้ไอ้ปุ้ยไหนวะ
ไปแล้วพี่แป้งยังไม่ได้ล็อกรถพี่แป้งอยู่ไหนอะพี่แป้งยังไม่ได้ล็อกรถ
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
ใส่ก่อนนะใส่ก่อนนะ
ใส่กล่องด้วยนะ
เอาแล้ว
ไม่ก็ยังเขายังน้อยอยู่เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเอาก่อนเพื่อนเอาก่อน
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยเพื่อน
เล่นเล่นเล่น เหลือสองคนเหลือสองคน
โอ้ยเยอะโทษ
ไปไหม
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพื่อนค่อยๆเล่น ปล่อยปล่อยผมได้ปล่อยผมได้
เชื่อเลยใช้บ้านอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมช่วยอุ้มพี่แป๊บนึง
เหี้ยสุดๆเหี้ยสุด
เอ้ยปล้นก่อนไม่ต้องเล่นเยอะปล้นก่อนปล้นก่อนเขามีดีเยอะปล้นก่อน
คนนึงเขาเหลือคนนึงเขาเหลือคนนึง
ขนาดคนละศพเลย
ติดสุด
ตำรวจเขาไล่แล้วครับพี่ตำรวจเขาไล่แล้วครับตำรวจเขาไล่แล้ว พื้นที่
เอ้าอ๋อห้าอันได้มาห้าอัน เออกูตกแล้วตำรวจกูยอมแล้ว
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guap in the bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life.